เธอคงไม่เคยเข้าใจ เธอไม่เคยรู้เลย เธอคง
ครับวันนี้นะครับก๊อตพาคุณผู้ชมนะครับมาบุกกองถ่าย MV นะครับเพลงเปิดใจของวงโซดานะครับเดี๋ยวก๊อตจะพาเพื่อนๆทุกคนนะฮะไปพูดคุยกับเรานักแสดงนำจาก MV ตัวนี้ละกันไปชมกันเลยดีกว่าครับตามมาเลย สวัสดีครับ สวัสดีครับผมขอแทรกก่อนเลยละกัน โอเคนะเดี๋ยวให้แนะนำตัวทีละคนนะฮะว่าชื่ออะไรกันบ้าง เริ่มที่ น้องเสื้อสีแดงก่อนละกันโอเคครับ
ค่ะชื่อนุกนะคะจริยาตรีสันติสุขกุลค่ะ
ปาโก๋ อธิวัฒน์ กาญจนภิวัฒน์นะครับผมรับบทเป็นพระเอกของเรื่องครับเป็นผู้ชายแสนดีครับ
ชื่อหยิง ลาภมณีรักแจ้งพระเอกนางเอกเขามีแล้ว เราก็นางร้ายแซ่บๆค่ะ
ทิตินะครับธีรภัทร์เหมบุรุษนะครับเป็นแฟนของนางเอกนะครับแล้วก็เป็นตัวร้ายคู่กับหยิงครับผม
ชมฮะเอางี้ดีกว่าเราให้เรานักแสดงของเราฝากผลงานกันดีกว่าว่าเพลงนี้เนี่ยมันมีความพิเศษอย่างไรเรามาด้านนี้ดีกว่าโอเคมีความพิเศษยังไงเอ่ย
มีความพิเศษอยู่แล้วเพราะว่าต้องบอกเลยนะคะชีวิตหญิงจะรับงานแบบจริงจังจริงจังทางการพอมารับเล่น MV ตัวนี้หญิงรู้สึกว่าแบบเซ็กซี่สูงปรี๊ด
ขนาดนั้นเลย
มากๆไม่เคยเซ็กซี่เท่านี้มาก่อนในชีวิตนะคะต้องดูนะคะต้องดู
คือบอกว่าบทนี้ต้องร้ายแน่ๆ
ต้องร้ายแน่ๆมันไม่ร้ายธรรมดาเธอมันเซ็กซี่
เซ็กซี่เซ็กซี่ ลิ้นนิดโอ้ พอ
พอแล้ว <laughs> อ่ะเรามาด้านฝั่งนี้กันบ้างนะเป็นด้านพาหน้าของเรานะเดี๋ยวให้ฝากถึง MV ตัวนี้ว่ามีความพิเศษยังไงครับ
สำหรับผมนะครับ <coughs> ต้องบอกว่า MV เพลงเนี้ย มันเป็น MV เพลงที่เนื้อเพลงเพราะนะครับจังหวะเพราะฟังง่ายและที่สำคัญเลยคุณก๊อต แซ่บ
จริงๆมันเป็นแค่บทแล้วก็ feel มันพาไปนะครับแต่จริงๆก็คือตัวจริงเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรเลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดได้ดูแล้วเนี่ยถ้าไม่ตบคุณหญิงนะ
คือดูปุ๊บต้อง
ต้องอยากตบเลยอ่ะ
โอเคนะฮะก็คุยกันพอหอมปากหอมคอแล้วนะฮะก็ฝากผลงานเพลงนี้ด้วยนะครับกับวงโซดานะครับผมเพลงเปิดใจนะฮะแล้วก็ติดตามผลงานของพวกเขาทั้ง4คนด้วยละกันขอบคุณมากครับแล้วเจอกันใหม่ช่วงหน้าบ๊ายบาย เอาละครับผมนะฮะแล้วตอนนี้นะครับผมอยู่กับเจ้าของเรียกได้ว่าเป็นเจ้าของธุรกิจโรงแรมสุดอินดี้เลยนะฮะเพราะโรงแรมที่นี่มีความพิเศษอย่างมากผมได้ไปเดินเยี่ยมชมมาแล้วด้วยนะฮะเดี๋ยวให้ พี่แนะนำชื่อก่อนดีกว่านะฮะ
ชื่อพี่น้ำตาลนะคะเป็นเจ้าของโรงแรมAngelo Family Suite แล้วก็จริงๆแล้วพี่ทำธุรกิจที่พักมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วอยู่ที่หัวหินแต่การลงทุนครั้งนี้การเปิดตัวครั้งนี้เนี่ยเป็นการผสมผสานเป็นการรวมพลังระหว่างกระเบื้อง
ครับ
Angelo Tiles และ โรงแรมที่ซึ่งมีการออกแบบตกแต่งแล้วก็มีการบริการที่พิเศษพิเศษในที่นี้คือ มีความแหวกแนวในการต้อนรับลูกค้า การสกรีนลูกค้าแล้วก็เปิดตัวให้ที่เนี่ยณตอนนี้สามารถเข้ามาเที่ยวเยี่ยมชมกันได้แล้วระหว่างนี้เมื่อมีแขกเข้าพักเต็มตัวจริงๆอาจจะมีเหลือเพียงบางส่วนเท่านั้นที่ลูกค้าด้านนอกสามารถเข้ามาที่โรงแรมนี้ได้ซึ่งที่เนี่ยถือว่าเป็นที่ที่พิเศษจริงๆในขณะที่วันนี้ทางทีมงานได้ให้เกียรติสถานที่ของเราได้เป็นส่วนหนึ่งในการถ่ายทำทางทีมงานเนี่ยได้เล็งเห็นความสำคัญใน detail ต่างๆในการตกแต่งในสิ่งละอันพันละน้อยที่ทางโรงแรมซึ่งทางเจ้าของ มีความใส่ใจที่จะตั้งไว้ล้วนแต่เป็นสิ่งของที่มีค่าต่อทางจิตใจของพวกเราทางทีมงานก็ได้ให้โอกาสสิ่งละอันพันละน้อยเหล่านั้นเห็นคุณค่าของเราแล้วก็นำมาแสดงเล่าเรื่องราวผ่านทีมงานผ่านละครเรื่องนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
เอาละครับแล้วเขาบอกว่าโรงแรมที่นี่นี่ความพิเศษด้วยการตกแต่งด้วยสถาปัตยกรรมที่แปลกนะครับต้องบอกว่าแปลกเลยแล้วที่นี่นี่มีทั้งหมดสำรองที่พักมีประมาณกี่ห้องครับ
จริงๆแล้วที่นี่มีทั้งหมด 7 ห้องค่ะ ซึ่ง 7 ห้องนี้จะเป็นธีมไม่ซ้ำกันเลยค่ะ2ห้องแรกจะเป็นห้องที่ใหญ่ที่สุดเป็น unit Family ซึ่งทำไมถึงเป็น Family อย่างที่บอกคือเราได้ต่อยอดมาจากธุรกิจบ้านสีขาวริมทะเลที่หัวหิน
ครับ
ในส่วนนั้นกลุ่มลูกค้าจะเป็นลูกค้าที่มาเป็นหมู่คณะและเป็นแบบครอบครัว ในส่วนที่เหลืออีก 5 ยูนิตจะเป็นห้องพักแบบเป็นเหมือนลักษณะโรงแรมทั่วไปคือสามารถพักได้ 2 คน 3 คนแต่เป็นห้องใน type ที่เป็นห้องสวีทขึ้นไป
ครับ
ในแต่ละห้องแต่ละธีมก็จะมีกิมมิคมี story มีจุดเด่นมีลักษณะเอกลักษณ์ที่สามารถเห็นได้ชัดเจนเลยว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆตามธีมที่ตั้งไว้ค่ะ
ครับแล้วเขาบอกว่าที่นี่นะโรงแรมที่นี่มันด้วยความการตกแต่งของเขาด้วยก็คือด้วยอินดี้มากๆเลยแล้วก็มีต้องบอกว่ามีทั้งนายแบบนางแบบไม่ว่าจะเป็นกองโฆษณากอง MV กองละครคือเข้ามาถ่ายบ่อยมากน้อยแค่ไหนเลย
ณตอนเนี้ยทุกคนที่เข้ามาต้องขอชื่นชมว่าคนรุ่นใหม่ของเราสมัยนี้ก่อนที่จะเข้ามาก็มีการ inbox เข้ามาถามหรือโทรเข้ามาถามขออนุญาตเข้ามาซึ่งทุกคนทราบว่าที่นี่คือโรงแรมแต่ก็มีการขออนุญาตเข้ามาก่อนซึ่งตัวเนี้ยเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็พอมีการขออนุญาตมาเจ้าของบ้านก็ดีใจแล้วก็ให้เข้ามาค่ะซึ่งจริงๆแล้ววัตถุประสงค์ที่ทำโรงแรมตรงนี้ขึ้นไปส่วนหนึ่งจะเอื้อธุรกิจซึ่งกันและกันในเครือของเราเองด้วยคือ เจตนาว่าจะให้ที่เนี่ยเป็นโรงแรมที่ซึ่งสามารถเป็นโชว์รูมกระเบื้องได้ด้วยจึงเห็นว่าตลอดทางตรงนี้มีการประดับประดาไปด้วยผลิตภัณฑ์ของเราทั้งนั้นค่ะ
เอาอย่างนี้ดีกว่านะฮะเดี๋ยวให้คุณพี่ที่เป็นเจ้าของธุรกิจโรงแรมนะฮะได้ฝากกับ คุณผู้ชมที่กำลังชมเราอยู่นะฮะให้บอกว่าโรงแรมของเราตั้งอยู่ที่ไหน แล้วก็เวลามานี่มายังไงสะดวกยังไงเอ่ย
ได้ค่ะตรงมาที่ถนนรัชดาภิเษก32 นะคะ เข้ามาที่ซอยรัชดาภิเษก32 ตรงเท่านั้นค่ะ ประมาณ 1 กิโลครึ่ง สังเกตซ้ายมือจะมีป้ายบอกเลี้ยวเข้ามาประมาณ 200 เมตร ป้ายบอก Angelo Family Suite จะมีป้ายบอกมาตลอดทางค่ะ แม้จะลึกนิดนึงแต่ก็ไม่เกินความพยายามค่ะนะ
โอเค
ค่ะ
ครับผมก็คือโรงแรม Angelo
Angelo Family Suite
Angelo นะครับแหมผมก็เก่งภาษาอังกฤษซะด้วย Angelo นะครับก็ยังไงก็ฝากโรงแรม Angelo ด้วยนะฮะอย่างที่คุณพี่เจ้าของได้พูดไปเมื่อกี้นะต้องบอกว่าน่ารักแล้วก็ใจดีมากๆ และการตกแต่งโรงแรมต้องบอกว่าสวยงามมากนะครับแล้วก็ด้วยสถาปัตยกรรมแต่ละห้องนะฮะก็มีความแตกต่างที่ไม่เหมือนกัน
ค่ะ
ใช่ไหมฮะยังไงก็พลาดไม่ได้เลยต้องลองมาที่นี่ครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับแล้วตอนนี้นะฮะก็มาอยู่กับศิลปินแล้วนะครับที่เป็นศิลปินของเพลงนี้เลยนะครับกับพี่ๆวงโซดานั่นเองสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับเอางี้ดีกว่าเราให้คุณผู้ชมนะไปรู้จักกับพี่ๆเขาว่า มีชื่อเสียงเรียงนามว่าอะไรบ้าง แล้วก็ทำหน้าที่อะไรในวงนี้บ้าง เริ่มที่คนแรกเลยดีกว่าครับ
สวัสดีครับผมหมีมือกลองครับ
พี่หมีมือกลอง
ครับผม
โอเคครับ
เกมมือกีตาร์ครับ
พี่เกมมือกีตาร์นะครับ
ครับผมโซดาครับ
โอเคครับ
ผมอุ้ยครับผมกีตาร์ร้องนำครับ
กีตาร์ร้องนำครับ
โดมครับเล่นเบสฮะ
พี่โดมเล่นเบส
ครับ
เอาละครับนี่ก็เป็นทั้ง4หนุ่มนะฮะที่เป็นศิลปินเราต้องบอกเป็นศิลปินหน้าใหม่ป่ะฮะ
ใช่ครับ
เป็นศิลปินหน้าใหม่นะครับและได้ข่าวว่าซิงเกิลนี้เป็นซิงเกิลแรกด้วยหรือเปล่าเอ่ย
ใช่ครับ
ซิงเกิลแรกใช่ไหมฮะแล้วซิงเกิลนี้มีความพิเศษอย่างไรบ้างที่คุณผู้ชมถึงแบบว่าต้องชะงักแล้วติดตามพวกเรา
ก็คือมีความน่าติดตามคือมีดารา
ครับ
นะครับผมที่มีฝีมือนะครับผมมาร่วมแสดงใน
ครับ
MV ของพวกเรา
อ๋อก็คือด้วยว่าวันนี้เรามาถ่าย
ครับผมนะฮะ
MV กันที่นี่ด้วยใช่ไหมฮะแล้วก็นอกจากถ่าย
ใช่ครับ
MV ก็คือถ่าย MV มีทั้งนักแสดงด้วยแล้วก็มีทั้งพี่ๆทั้ง4คนด้วยที่ร่วมเล่นด้วย
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
มีการเตรียมงานวางแผนกันมาอย่างดีครับ
ครับ
ครับผมน่าติดตามครับผมรอติดตามชมกันนะครับ
น่าติดตามแน่นอน เอางี้ดีกว่านะฮะแล้วเพลงนี้ต้องบอกว่าความพิเศษของเพลงนี้มันคืออะไร อ่ะพี่ตอบบ้างดีกว่า
ความพิเศษเพลงนี้คืออยากจะบอกผู้หญิงที่ไม่รู้ความรักที่แท้จริงฮะว่ามันเป็นยังไง แล้วเพลงของเราเนี่ยจะสื่อให้ผู้หญิงคนนั้น ให้รู้ครับว่าความรักเนี่ย มันเป็นแบบนี้นะที่เราสื่อออกไปที่เราเขียนตัวหนังสือลงกระดาษออกไปฮะให้ทุกคนได้ฟัง แล้วก็มันก็จะ support กับ MV ตัวนี้ด้วยครับ
ครับต้องบอกว่า MV ตัวนี้เป็นเห็นเมื่อกี้ผมได้ไปสัมภาษณ์เหล่านักแสดงนำของ MV ตัวนี้มาเขาบอกว่า MV ตัวนี้มีความแซ่บมากสำหรับตัวนักแสดงเองมันมีความแซ่บและความโหดยังไงบ้างเอ่ย
โอ้โฮน่าชมมากครับมีฉากเด็ดๆหลายฉาก
เยอะแยะมากมาย
ใช่ครับน่าติดตามมากๆเลยนะฮะ
โอเคเอางี้ดีกว่าแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากจะติดตาม MV ของเราและเพลงของเรานี่ จะปล่อย MV ตัวเต็มเมื่อไหร่เอ่ย
เร็วๆนี้ฮะเร็วๆนี้ครับทาง ช่อง Channel ของเราครับ gmo music ครับ
คือเร็วๆนี้ปล่อยแน่นอน
ใน YouTube นะฮะแล้วก็เพจของเราโซดาครับ
โซดา
ใน Facebook
โอเค
ครับผม
นะครับเดี๋ยวสุดท้ายนะฮะเดี๋ยวให้พี่ๆวงโซดานะครับก็ฝากผลงานละกันนะครับโอเคพี่ฝากได้เลย
ครับผมก็ฝากติดตามทาง YouTube แล้วก็ช่องของ gmo music นะฮะ ของพี่สอนที่ ในค่ายเป็นบอสใหญ่ของเรานะฮะ
โอเคครับ
เขาก็ขอบคุณทีมงานทุกท่านด้วยนะฮะก็ฝากติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะตาม YouTube นะฮะ Facebook ได้ครับผม
โอเคนะฮะอย่างนี้ดีกว่านะครับยังไงเดี๋ยวผมต้องขอฝากผลงานของพี่ๆวงโซดาทั้ง4คนไว้ด้วยละกันนะครับกับเพลงเปิดใจต้องบอกว่า MV เพลงนี้เป็น MV ที่แซ่บแล้วก็รับรองว่าเลิศแน่นอนในปี 60 นี้นะฮะได้ชมกันเร็วๆนี้แน่นอนครับ บ๊ายบายบ๊ายบายครับ
สวัสดีครับ